สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กูจะมาแนะนำละครเรื่องตะนาวศรีทางช่อง 8 เป็นละครแนวแฟนตาซีคอมเมดี้โรแมนติกและดราม่าออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 17:45 น.เมื่อสมบัติอันล้ำค่าถูกซุกซ่อนในป่าลึกมาเป็นเวลานับร้อยปี ต่างเป็นที่หมายปองของใครหลายคน โดยเฉพาะนักล่าขุมทรัพย์ที่ยอมแลกชีวิตเพื่อให้ได้ครอบครองสมบัติมหาศาล นากาฮาระหนุ่มใหญ่ชาวญี่ปุ่นก็เช่นกัน ระหว่างสงครามโลกมหาเอเชียบูรพาที่เขามาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทย หรือเมื่อตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พ.ศ. 2482 เขาได้รู้มาว่าที่เทือกเขาตะนาวศรีมีถ้ำสมบัติ เขาพยายามเข้าไปแต่เข้าไม่ได้ หลังจากนั้นเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อตามล่าสมบัติเหล่านั้น นากาฮาระลวงให้ชิโอริ ลูกสาวของฮิโรฮาชิ เพื่อนรักที่หายสาบสูญไปเมื่อครั้งอดีต หลงเชื่อว่าฮิโรฮาชิยังมีชีวิตอยู่ ชิโอริหวังที่จะตามหาฮิโรฮาชิให้พบ โดยหารู้ไม่ว่าถูกนากาฮาระใช้เป็นเครื่องมือ เพราะนอกจากเขาจะมีแผนที่ส่วนของเขาแล้ว แต่นากาฮาระก็หวังจะเอาแผนที่ส่วนที่เหลือ เพื่อไปให้ถึงถ้ำสมบัติให้ได้ โดยหารู้ไม่ว่าการไปให้ถึงถ้ำตะนาวศรียังมีสิ่งที่นอกเหนือจากแผนที่สองชิ้นนั้นอีกด้วย เสี่ยวิชิต สหายชาวไทย ซึ่งเป็นคู่ค้าของนากาฮาระ ได้ติดต่อเท่าจูพรานชาวกะเหรี่ยง ให้มานำทางให้กับคาราวานครั้งนี้ แต่พรานจูปฏิเสธ เพราะในอดีตสมัยตอนที่ยังเป็นหนุ่ม เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดในตะนาวศรี จนในที่สุด ชยา ลูกชายของทองเยี่ยม พรานนำทางที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อน ตัดสินใจรับงานนี้ กุหลาบผู้เป็นแม่ หวังว่าถ้าโชคดี ชยาอาจจะได้เจอพ่ออีกครั้ง กาเหว่าและกล้า ลูกศิษย์ของพรานจู ร่วมเดินทางไปกับชยาด้วย โดยมีรุ่งแสงหลานรักของพรานจู และเธอแอบมีใจให้กับกาเหว่า เลยแอบปลอมตัวเป็นลูกหาบ แฝงตัวไปกับกองคาราวานด้วย โดยอีกฝ่ายหนึ่งก็มีชัยชาญกับชิดชนก ลูกของเสี่ยวิชิต และฮาตาเกะกับเคนโตะ ลูกชายของนากาฮาระร่วมในคาราวานครั้งนี้ด้วย ชิโอริอยู่ท่ามกลางความโลภ อยากได้อยากมี พร้อมจะหักหลังกัน เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ท่ามกลางอันตราย แต่อย่างน้อย เธอก็มีชยาคอยเป็นเกราะคุ้มภัย จากไม่ชอบขี้หน้าในครั้งแรก กลับกลายเป็นความรู้สึกดีๆ และค่อยๆก่อตัวเป็นความรัก ขณะเดียวกันกาเหว่ากับรุ่งแสง แม้จะสร้างกำแพงปิดบังแค่ไหน ก็ไม่อาจปิดกั้นความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกันได้ การผจญภัยครั้งนี้ ทุกคนจะต้องเผชิญ ทั้งอุปสรรคและอันตรายจากเหล่าอสูรและสัตว์ร้าย ที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่มาเยือน รวมทั้งความลี้ลับ พิศวงเหนือธรรมชาติ ที่ทุกคนไม่อาจคาดคิด โดย character ของตัวละคร คนที่ 1 กอล์ฟ อนุวัฒน์รับบทเป็นชยา พรานป่ามือฉกาจเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิต มีความเชี่ยวชาญเรื่องป่า เติบโตมากับแม่ตามลำพัง มีอาชีพหาของป่าขาย ชยาเป็นลูกของหัวหน้าเผ่ายางแดงในป่า ทำให้เขาได้เรียนรู้วิชาอาคม จากสมบัติที่พ่อของเขาทิ้งเอาไว้ ก่อนที่พ่อของเขาจะจากไป คนที่สอง เมย์ ณัฐพัชร รับบทเป็นชิโอริ สาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น สวย แข็งแกร่ง และไม่ยอมคน มีความเชี่ยวชาญการต่อสู้เหมือนพ่อ และเธอยังเป็นนักเดินป่าตัวฉกาจ เพราะเธอฝึกฝนมาตั้งแต่เล็กๆ ด้วยความเชื่อที่ว่าบิดาของเธอยังไม่ตาย จึงตามนากาฮาระ เพื่อนสนิทของพ่อมาเมืองไทย โดยไม่รู้เลยว่าที่เขาพาเธอมาด้วย เพราะรอยสักลายแทงที่พ่อสักไว้ที่แผ่นหลังของเธอ คนที่ 3 อู่ภาณุ รับบทเป็นนากาฮาระ อดีตนายทหารญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่รอดตายกลับไป หลังสงครามโลกสิ้นสุดลง เหมือนเป็นคนนิ่ง สุขุม แต่ใจข้างในกลับเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยไม่สนใจว่าจะต้องหักหลังใคร เขากลับมาเมืองไทยอีกครั้ง หลังจากผ่านไป 25 ปี และในครั้งนี้ เขาหมายมั่นว่าจะต้องค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ใจกลางเทือกเขาตะนาวศรี เอากลับไปญี่ปุ่นให้ได้ โดยหารู้ไม่ว่าเวรกรรมในอดีตที่เขาเคยก่อเอาไว้กำลังรอเขาอยู่ คนที่ 4 ไต้ฝุ่น กนกฉัตร รับบทเป็นกาเหว่า เด็กกำพร้าที่มีกุหลาบแม่ของชยาคอยเลี้ยงดู เป็นคนจิตใจดี มีเสน่ห์ เท่ อารมณ์ดี มีมาดปนทะเลเล็กๆ แต่เมื่อถึงเวลาก็จริงจัง มักจะไปไหนมาไหนกับกล้า จนเป็นเหมือนพี่เลี้ยง กาเหว่าเก่งในเรื่องคาถาอาคม ที่ถ่ายทอดมาจากพรานเฒ่าจู เช่นเดียวกับชยา ชาติก่อนของกาเหว่าคือมังจันจา และคนที่ 5 เทียน อัจฉรี รับบทเป็นรุ่งแสง หลานสาวจอมป่วนของนายพรานเท่าจู เป็นหญิงสาวที่ไม่เกรงกลัวใคร ไม่ยอมคน เจ้าอารมณ์ จนบางครั้งก็ทำให้เสียแผน รักใครรักจริง เกลียดใครก็เกลียดจริง มีฝีมือในการยิงธนู แม่นเหมือนจับวาง ชาติก่อนของรุ่งแสงคือทออู ติดตามชมกันได้ว่าใครบ้างจะเป็นผู้สังเวยชีวิต บนเส้นทางสู่ถ้ำสมบัติตะนาวศรี และใครบ้างจะเป็นผู้รอดชีวิตจากเงื้อมือของสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึง สุดท้ายสมบัติตะนาวศรีที่ทุกคนทวินหาจะมีจริงหรือไม่ ติดตามชมเรื่องราวแห่งการผจญภัยในดินแดนอันลี้ลับได้ในละครเรื่อง ตะนาวศรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา 17:45 น.ทางช่อง 8 ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 9 มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร เราติดตามรับชมกันได้เลย